รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ปัญหามหาชนนะฮะ วันนี้ก็แปลกๆนิดนึงวันนี้ไม่ค่อยจะสดนะครับวันนี้ไปบันทึกเทปวันนี้อยู่ที่บ้านของผมนะครับท่านผู้ชมก็เลยบรรยากาศก็เลยไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะฮะ เหมือนอยู่ในสตูดิโอแต่วันนี้เนี่ย ผมสัญญาได้ว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งการประกาศผล นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคำถามสองคำถามเมื่อ ที่เราตั้งคำถามไปว่าถ้า PM 2.5 มันมีเยอะอ่ะ อันนี้เยอะ ทั่วประเทศไทยเลยคิดว่าจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรและคำถามที่สองก็คือคำถามที่สองนะครับก็คือ ถ้าโควิด -19 นะครับระบาดหนักทั่วประเทศไทยจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรอันนี้ก็คือเดี๋ยว เราจะไปดูนะครับ VTR นะครับว่า วิธีคำถามเลยไปดูกันเลยครับปาก VTR ครับมา
สองคำถามที่เราถามไปคำถามแรกก็คือ ถ้าฝุ่น PM 2.5 มีเยอะ จะมีวิธีแก้อย่างไง และอีกคำถามหนึ่งก็คือ หากโควิด-19 ระบาดหนักคิดว่าจะทำยังไงมีป้องกันยังไง
อันนี้คือคำถามปัญหาที่เราตั้งไว้นะครับผมนะฮะ ก็ เรา ถ้าวันนี้เรามี2เบรกนะครับปกติเรามี 2-3 เบรกก็วันนี้เนี่ยจะเป็นวันแห่งการโหวตนะครับโหวตวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดใครมีผลโหวตมากที่สุดจะเป็น ผู้ชนะ รับเงินรางวัลจากรายการของเรานะครับผม ก็ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ถามว่าที่ผมมาอธิบายนี่งบหมดไหมไม่หมดยังไม่หมดนะครับผม แต่แค่วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆ หลายคนคงจะรู้นะครับว่ารายการนี้ เห็นเพลงเต้นก็มาบางทีไม่ได้ดูเลยนะฮะก็มีบ้าง นะครับผม หลายคนก็ หลายคนก็ไม่ หลายคนก็ อยากให้ทุกคนดูครับรายการนี้ อยากให้มาบอกเยอะๆใน YouTube นะครับผม เพราะว่า เงินรางวัลของเราก็คือ100,000 บาทแต่เป็นเงิน100,000ทิปนะฮะ เพราะอย่างที่บอกครับว่าเงินรางวัลในรายการของเราก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติเท่านั้น นะครับผมเอาละ ก็ ในวันจันทร์นี้ นะครับผม วันจันทร์น่าจะเป็นปัญหาอะไรเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับผม ตอนนี้ ครับผมมาถามมหาชนในช่วงที่2ช่วงสุดท้ายเลย ก็เดี๋ยวเราจะดูรูปผลแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุดนะครับผม ก็ อยากให้มีการเปิดโหวตณเวลานี้เลยนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่รายการสดนะครับเป็นรายการเทปด้วย มันน่าจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะฮะ ส่วนวิธีแก้ปัญหาที่จะไปใส่ในโหวตนี่คือ มันก็ใส่ยากอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราจะให้โหวตผ่านชุมชนในเวลาที่รายการออกอากาศได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวจะไปดูในตอนท้ายรายการกันเลยนะฮะ ก็ที่เราย้ำไว้ว่า ในข้อที่1เนี่ยในปัญหาที่1เราถามว่า หาก PM 2.5 เนี่ยมันมีเยอะทั่วประเทศไทยเนี่ยคิดว่าจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรและ โควิด -19 นะครับถ้าโควิด -19 มีเยอะที่สุดเลยโควิด -19 มันระบาดเยอะหนักๆเนี่ย ควรจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรเดี๋ยวนี้ <coughs> นะครับ ก็ไม่สามารถส่งได้แล้วนะครับเพราะว่า เราปิดหลับไปที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะ ไปดูนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีคนเขียนวิธีแบบดีๆมาแต่บางคนก็เขียนแบบโอ้โหแบบไม่ดีเลยนะฮะ บางคนนี่คือเขียนแบบไม่ดีเลยนะครับผม บางคนนี่เขียนแบบไม่ดีนะฮะ ทุกผู้ชม <coughs> แล้วคิดดูนะครับว่าคนที่เขียนไม่ดีเนี่ย คือคนเขียนแบบ กากาวุ่นๆอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นเผาว่าพอจำได้อยู่เผา BTV อะไรเงี้ย เราก็บัตรตกไปไอ้พวกที่พิมพ์มั่วๆคือเราบัตรตกเลยนะครับผมเอาละก็ ไม่มีอะไรมากแล้วแต่ว่าเราก็เล่าเรื่อยเปื่อยกันไป ก็วันหนึ่งเนี่ย มันจะมีรายการนี้เนี่ยแหละ แต่อยู่ดีๆก็มีมาพิมพ์ว่าเผาอะไรบ้อมๆอะไรสักอย่างนึงเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชมครับผมบัตรตกละให้ได้ง่ายมากเลยนะฮะขอย้ำอีกทีนะครับถ้าคุณเสนอวิธีแบบมั่วซั่ว สลัวอะไรไม่รู้มั่วซั่วแบบสลัวสลัวแบบโอ้โห พิมพ์มาแบบไม่รู้เรื่องนะฮะอันนี้ผมบัตรตกได้ง่ายมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะจบเร็วนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะวันนี้จบเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราจะไปดูผลว่าใครเป็นผู้ชนะ ย้อนหลังคงจะได้ดูอีกนานนะฮะ มั้งโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ